เสียงสั่งจูนจิต เพื่อพลังอำนาจและความมั่งคั่ง โลกกำลังส่งมอบความมั่งคั่งให้แก่คุณ ขอให้คุณปรับจูนระดับจิต เพื่อเปิดรับความมั่งคั่ง และเพิ่มพลังในชีวิตของคุณ ด้วยคำพูดทรงพลังในทุกๆวัน ฉันยินดีพร้อมเปลี่ยนแปลงชีวิตของฉัน ฉันยินดีพร้อมเปิดรับบทเรียนใหม่ในชีวิตของฉัน ฉันยินดีและพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่สดใสในทุกๆวัน ฉันยินดีและพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้และประสบการณ์ใหม่ๆในทุกเวลา ฉันยินดีและรู้สึกสำนึกรู้คุณต่อจักรวาลที่ได้จัดสรรความมั่งคั่ง ร่ำรวย เงินทอง ความสุข ความสำเร็จ สัมพันธภาพทุกด้าน ทั้งกาย ใจ จิตวิญญาณ รวมทั้งสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง เป้าหมายของฉันได้มีความชัดเจนขึ้นแล้ว สภาวะจิตใจของฉันมีความเข้มแข็งมากขึ้น มากขึ้น ชีวิตของฉันดีขึ้นในทุกๆวัน ชีวิตของฉันเติบโตขึ้นในทุกโอกาส ฉันยกระดับของชีวิตให้สูงขึ้นในทุกๆวัน ฉันยกระดับคลื่นความสั่นสะเทือนให้สูงขึ้นในทุกๆวัน ฉันปรับจูนคลื่นความถี่ของฉันให้สูงขึ้น สูงขึ้น ตอนนี้โลกกำลังส่งมอบความมั่งคั่งให้แก่คุณ ขอให้คุณได้ปรับจูนจิตเพื่อให้มีพลังอำนาจและความมั่งคั่งตลอดไป จากนิกกี้ Powerful Mind